สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับพี่ NaTee คนเดิมนะครับมาอยู่กับ part ที่สี่นะครับทุกคนนะเออนะครับวันนี้ก็จะมาทำงานแล้วก็หาตังค์เหมือนเดิมนะแต่ว่าก็จะมีหาพรรคพวกหาเพื่อนเพิ่มหน่อยครับแล้วก็จะหาพรรคพวกหาเพื่อนหน่อยนะก็จะมีน้องซีโร่นะที่อยู่ด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เข้าเมืองมามั้งแล้วก็จะมีอีกคนนึงนะครับอ่าเพิ่งเจอไปตอน
Okay.
live stream นะครับเออแล้วก็มีคนที่เจอ live stream อีกหลายคนเลยนะนะครับคนที่ดู live stream พี่ก็จะเห็นนะครับ
Okay.
อืมก็จะมีคนชื่อวินนะครับคนชื่อจ้อยนะครับก็หลายคนอยู่นะครับแต่ว่าเวลายังไม่ตรงกันนะครับเวลาเข้าเมืองยังไม่ตรงกันนะครับทุกคนอ่าสวัสดีครับอันนี้ใครเดี๋ยวรอก่อนรอให้โจสิกันใช่วินเปล่าวะ <laughs> มันจะมีคนหนึ่งครับเป็นน้องพี่คนหนึ่งครับเป็นชื่อวินนะครับไม่รู้ว่าใช่วินไหมคนนั้น <laughs> เอ้ยเขาจอดรถอยู่ใช่วินเปล่าวะคนนี้สวัสดีสวัสดีครับ
อันนี้พี่ NaTee ปะเนี่ย
ใช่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 
เกือบจำไม่ได้เสียงเปลี่ยน
<laughs> หล่อจัดล่ะ
<laughs> คิดว่าใครมาทัก
<laughs> ไปไหนทำอะไรอยู่รวยยังเนี่ย
ยังมีสองหมื่นเอง
สองหมื่นเหรอนี่
เพิ่งทำมารอบเดียว
อ๋อทำรอบนึง
ใช่
อ๋อเมื่อกี้เขารีประเทศเหรอ
ไม่รู้ว่าผมก็ตาแดง
เออเป็นไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ไปไหนเนี่ย
มาหาพี่อ่ะพี่ไปไหนเปล่า
อืมยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดีนี่ถือโทรศัพท์ไหมอ่ะ
ผมไม่ได้ถือนะพี่อะถือ
เอาเหรอพี่ถือเหรอวะพี่ไม่ได้ถือไหมสงสัยตามไม่เท่ากัน
หายอ่ะ
<laughs> หายละหายแล้วโอเคทำอะไรกันดีครับวันนี้
แล้วแต่พี่เลยไปไหนพี่ก็เอ้ยพี่ไปไหนผมก็ไป
<laughs> เออเฮ้ยพี่อ่ะรถพี่หายไปเลยอ่ะไปไปไหนดีไปดูนี่ก่อนดีกว่าเอ่อตกปลาตกปลาไหมตก
ยังไม่ได้ซื้อเบ็ดเลยอะ
ตกปลาไปซื้อไปดิไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะทุกคนนะหรือว่าจะไปทำอะไรที่มันตื่นเต้นดีมีอะไรที่ไหนให้ไปเปล่าอ่ะไม่ทันละไปลองดูตรงนั้นไหมยังพวกเอ่อเห็นเขาทำงานกันอ่ะมีตกตกกระเบนด้วยเหรอมี
โอเคซื้อมาแล้ว
มีมันมีตกกระเบนด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
พาพี่ไปเอารถหน่อยดิ
ได้
อยู่พาวมั้ง
รถครับ
โอ้โหขอโทษครับขอโทษครับชนลอยเลย
ผมบีบแต่แล้วนะเมื่อกี้
<laughs> โอ้โหกระเด็นเลยเมื่อกี้
<laughs> รถเล็กไม่เป็นไรแต่ดูรถใหญ่อะปิวเลย
<laughs> เรามาทางเสียบไง ไปลองตกปลาก่อนเนาะ
ใช่ปะ
รู้จุดยังรู้จุดยัง
รู้แล้วรู้แล้ว
โอเค mark ก่อนลืม mark ว่ะลืม mark สักกระเบิก <laughs> โอเค mark เรียบร้อยไปไปตกปลาตกปลาตกปลาอีกแล้วมันเป็นปรมาจารย์ด้านการตกปลานะต้องมาสอนน้องทุกคนตกปลาทุกคน <laughs> เหมือนเราเป็นปรมาจารย์ด้านการตกปลานะทุกคนนะเออเหมือนเราเป็นคนแบบว่าตกปลาขั้นเทพอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่อะรองเท้าเยอะกว่าน้องอีก รองเท้าเยอะน้องอีกโอเคเราไปตกปลาก่อนอุ้ยน้องซิ่งจังวะเราแหกโค้งนะน้อง ทำไมน้องเราแหกโค้งเลย ไหวเปล่าวินไหวเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิบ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 คนตกปลาก็เยอะนะเยอะตลอดทุกครั้งอะที่ไปก็เยอะคนก็มีคนอะ ก็คือเป็นงานที่ทุกคนฮิตกันมากเลยนะฮะตกปลา ไม่ต้องเดินทางไกลด้วยนะไม่ต้องขับรถไม่ต้องแบบโอ้โหไม่ต้องรถคว่ำรถอะไรวุ่นวาย เฮ้ยยุ้ยดิฟโอ้โหสวยโคตรสวย มีดิฟหมุนติ้วด้วย เฮ้ยโคตรปั่นเลยโอเคเราถึงแล้ว วินวินวินถึงยังวะเนี่ยวินคว่ำปะเนี่ย วินรถเจ๊งปะเนี่ย โอ้ยวินชนเลยเหรอ เดี๋ยวก็แหกโค้งหรอวินใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนปลาไม่หนีเราหรอก เลยเราจะหนีมันนะตกเหว วินรีบร้อนจัง แซงมาแล้ว เราจะแตกได้นะครับวินถ้ารีบร้อนนะอาจจะแตกได้นะ คนตกปลาเยอะมาก ไปตกปลา ล้อมตัวสาวดีกว่าล้อมตัวสาวเย้เก้ล้อมตัวสาว <laughs> อย่าไปวินวินอย่าไปวินอย่าไป <laughs> ตกข้างสาวช่างมีความสุข วินตกไปเลยใช่เปล่าให้สอนเปล่า น้องวิน
ได้อยู่พี่
ได้เลยใช่ไหม อ้าวไม่ได้ถามคนอื่นเลยได้รองเท้าแทน <laughs> ได้รองเท้าแทน
รอยสักสวยนะครับ
รอยสักเสือนะครับ ใครพูดวะ
อ๋อหมายถึงรอยสัก อ๋อไอ้เหี้ยหลุดเลยกูได้ลงเท้าเลย
ต้องมาก่อน กดก่อนที่มันจะถึงสีวงกลมสีเขียวได้เจ็ดโลทุกคน <laughs> ก็คือตอนนี้เริ่มเซียนแล้วการตกปลา ไม่มันมีเทคนิคอยู่นะวิน
ไงพี่
ก็คือเวลาแบบว่ามันจะก่อนถึงอะประมาณ ประมาณอุ้ยอุ้ยจุเอา
เอ้าลงไปในน้ำทำไม
<laughs> เอาเอาต่อยอีกเอาเอาเอา โอเค <laughs> ก็คือก่อนถึงอะประมาณเอ่อฝ่าฝ่านิ้วก้อยนิ้วก้อยอะนิดนึงอะ
เฮ้ยได้มาตัวนึง
เออนั่นแหละกดก่อนถึงอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถึงอะกดก่อนถึง อืม
คุ้มไหมพี่เนี่ย
ฮะ
คุ้มไหม
เฮ้ยได้ได้เยอะนะพี่ได้สองหมื่นอะ
กี่ตัวเนี่ย
เอ่อประมาณเกือบร้อยตัว เอาโอ้ย
เอ้ยเอ้ยโทษโทษ
โอ้ย เอ้ยคืออะไร โมโหขนาดนั้นเราไม่ได้รองเท้าอ่ะฝันโยกเลย
มือลั่น
ไปไปลองขุดเหมืองกัน ขุดเหมืองลองเทสดู
ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นอย่าอย่าตีกันใจเย็นวัยรุ่น
<laughs> เห็นเขาเห็นคนเราเราซัดหน้ากันตุ๊บเด่นเลย
มีอะไรค่อยๆคุยกัน
ไม่ได้ครับผมยอมไม่ได้เขาซัดหน้าผมเมื่อกี้
ใจเย็นวัยรุ่นเขาเขาตกปลาผิดเปล่า เขาเผลอไปกดเปล่า มีอะไรค่อยๆคุยกัน
คุณทำไมเมื่อกี้คุณคุณต้องต่อยผมด้วยครับ
เขาตกปลาแล้วมือเขาลั่นหรือเปล่า
วินทำไมต้องต่อยผมด้วยครับวิน
โอ้โหมือลั่นครับ
เห็นปะเห็นปะเออ
โอเคครับ
จะซื้อเรื่องอย่างเดียวเลยนะเราเนี่ยสักสักสักหมัดไหมสักหมัดไหม
ก็ปวดอะ งั้นปะวินเราไปขุดเหมืองดีกว่า
ไป
โอ้วินวินวินไม่เล่นเลยอ่ะวินไม่เล่นเลยอ่ะ
เล่นอะไรอะพี่
ไม่ปั่นคนเลย
เขาคือใครคนนั้น
น่าจะปั่นสักหน่อย
ไม่ เขาเขาคือใครคนนั้นอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้รอยสักเต็มตัวเลย
ถึงแล้วไปซื้อที่ขุดก่อนขุดเหมืองก่อนดีฟ้า ไม่รู้ว่าขุดเหมืองจะได้เงินดีป่ะนะต้องลองเทสดูนะครับทุกคน ไม่เคยขุดเหมืองเลยนะตั้งแต่เล่นมานะไม่รู้ว่ามันจะดีไหม ไปลองกันแล้วเอาแล้ววินไปไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ทำงานอยู่นี่ โอเคขุดเหมืองเหรออันนี้เหรอ โอเคได้ขุดเหมืองมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะไปขุดเหมืองกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวินถึงยังวินอยู่ไหนวะ เอิ่มวินถึงไหนวะเนี่ยอ่าวินนั่นวินปะวะ อ้าววิน รถเจ๊งเหรอ รถเจ๊งเหรอวิน <laughs> ทำไมรถเจ๊งได้ไงอ่ะ
ชนเสา
อ้าวโห บวกกับเสาเฉย ไปไปรถพี่ก็ได้ปะ ลองเทสขุดเหมืองนะทุกคนว่าการขุดเหมืองนั้นมันเงินดีหรือเปล่านะยังไม่เคยรู้ขุดเหมืองเลยนะทุกคนนะลองทุกงานและเกือบทุกงานแล้วแหละแต่ว่าเหลืองานดำกับขุดเหมืองนี่ไม่เคยขุดเลยนะครับ เออใครดูลองเช็คของดูว่าเงินพวกของอุ้ยเพชรเพชรพันห้าโอเคทองห้าร้อย ก็ถือว่าได้ราคาอยู่นะราคาดีอยู่นะครับพวกขุดเหมืองเนี่ย อืม ได้ราคาดีอยู่นะ ราคาดีอยู่นะขุดเหมืองอะไปไปลองกัน
ไป
ไม่รู้ว่าคุ้มป่ะนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าก็ราคาใช้ได้อยู่นะครับทุกคน อืม อ่ะวินไม่เอารถไปเหรอ วินมากับพี่เปล่าวินขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมามาขึ้นหน่อยมาขึ้นหน่อย โอ้ยเกือบชนเกือบชน เราจะไปขุดเหมืองกันนะทุกคนนะตอนนี้ ภารกิจการขุดเหมืองของ NaTee ได้เริ่มต้นขึ้น เราจะเป็นชาวเหมือง <laughs> ชาวเหมือง
มันมีบัตรครับไว้แลกรถอยู่นะพี่
เหรอเออพี่เห็นอยู่
ใช่เก็บให้ครบห้าสิบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วไปดูเลเวลมาบ้างยัง
ไปมาดูเอ้ยไปดูมาแล้วพี่
เออโคตรเฟี้ยวอ่ะมีแบบว่าชุดแฟชั่นมีอะไรอีกด้วยเยอะแยะเลย น่าสนอยู่น่าสนอยู่ เฮ้ยพูดถึงมันก็มีไม่ไม่ค่อยมีคนทำเลยนะเหมืองเอ้ยมีอยู่มีอยู่ แต่มีน้อยไม่เยอะเท่าไหร่โอ้
<laughs>
รถพี่เองไม่เป็นไร <laughs> โอเคลองขุดเหมืองดิว่าเป็นยังไงยังไม่เคยขุดเหมืองเลยนะทุกคน ลองขุดดิเข้าไปขุดตรงนี้เหรอ ยังไงวะ
ไม่มีเสียงด้วย
เฮ้ยคนเฟี้ยว
Okay.
จิ้ว <laughs> จิ้ว เฮ้ยได้อยู่นะอุกกาบาตแล้วเอาไปทำไปตรงไหนอะ ได้ได้อุกกาบาตแล้วไปไหนต่อวิน วิน วินได้อุกกาบาตแล้วไปขายเลยเหรอ
อาจจะต้องไปสกัดก่อนพี่
สกัดตรงไหนวะ
มีอยู่
นี่เก็บให้ถึงตันเท่าไหร่วะเนี่ย เศษนี้เก็บให้ถึงเท่าไหร่ สี่สิบอ๋อ โอเคเรามาทำไอ้นี่กันดีกว่าขุดเหมืองดูสักหน่อยว่าเผื่อจะมีอะไรดีๆแจ่มๆบ้าง <laughs> แต่คนขุดเหมืองน้อยมากเลยอะทำไมคนขุดเหมืองน้อยจัง โอ้ยคนมาแล้วคนเริ่มมาแล้ว โอเค คนเริ่มมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ อาจคุณอาจจะได้เพชรได้ทองที่ไว้ทำอย่างดีๆก็ได้นะไว้ใช้แบบขายไว้ค้าของหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่น่าจะสำคัญอยู่พวกเพชรพวกทองเนี่ย พวกแร่นะ เป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งในการค้าของหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ได้ดูละเอียดด้วยที่ไปเรเบลมา แต่ตอนนี้คือเงินสำคัญสุด <laughs> พี่ต้องการเงินสำคัญสุดครับทุกคน เสียงเฟี้ยวอ่ะ เสียงเฟี้ยวเดี๋ยวทุกคน NaTee ผู้ขุดเหมือง เบื่อตกปลามาขุดเหมืองดีฝ่า เบื่อตกปลาเทพขุดเหมืองแทน ขุดยาวไปอุ้ยมีคนมาเพียบเลยทุกคน โอเคนะครับทุกคนเป็นอันครบเรียบร้อยแล้วเราไปไหนต่อวะ เราถามวินก่อนวินไปไหนวะเนี่ยอ่ะ วินหาย วินไปไหนวะ เอาวินอยู่นู่นเฮ้ยอ้าว วินหายเฉย ทุกคนเอาวิน วินครบยัง ตาแดงเหรอ
ใช่พี่
อ๋อไปสกัดตรงไหนต่ออ่ะ
ดูในแมปพี่
อ๋อนี่เหรอ วินเหลือเยอะเปล่ารอ เดี๋ยวพี่รอนะ
โอเคพี่ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งอะ
เออ โอเค เออสวัสดีครับ อันนี้ได้เงินเยอะไหมครับทำเหมืองเนี่ยครับ เออขอโทษนะครับ เขาไม่สนใจเราเลยวะเขาไม่พังหรือเปล่าวะ ถามคนนี้ก็ได้เออขอโทษนะครับทำเหมืองนี่ได้เงินเยอะไหมครับ
เออไม่แน่ใจครับทำครั้งแรกนะ
อ๋อทำครั้งแรกเหมือนกันเหรอ โอเคมีแต่คนทำครั้งแรกนะไม่รู้ไม่อาจจะไม่มีไม่มีคนรู้เลยก็ได้ถามคนนี้ก่อนก็ได้ เออขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ทำเหมืองนี่คนเงินเยอะไหมครับได้เงินดีไหมครับ เออ ขอขอโทษนะครับ อ้าวเขาไม่คุยกับเราด้วย <laughs> เราต้องสืบเองเราว่าได้เงินเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีใครคุยกับพี่เลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ไป let's go ตอนนี้เราก็เราจะไปทำการสกัดนะครับทุกคน เรามาดูกันนะว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้เท่าไหร่นะ พอดีถามคนตอนนั้นก็เงียบกันไม่รู้นะ รู้สึกเหมือนคนก็หูดับกันหรือเปล่า นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาเป็นอะไรถึงเขาไม่ตอบพี่หรือว่าพี่ไม่หล่อพอเกินไปวะ <laughs> หรือพี่ไม่หล่อวะทุกคน <laughs> เกี่ยวกันไหมโอเคเรามาลองสกัดกันดูก่อนนะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอเค นี่คือที่สกัดใช่ไหม ไหนวะ อ้าวน้องน้องวางรถคว่ำระวังคว่ำนะวิน <laughs> อ๋อสกัดอยู่ข้างล่างนี่เอง เออวินวิน <laughs> เสียว
อืมผมชำนาญ
ชำนาญรถตัวเองเพิ่งบังไปนะ
<laughs>
โอเคเรามาดูกันครับว่าสกัดตรงนี้ อ่ะผิดฝั่งอีกกู โอ้ ชีวิต ผิดฝั่งผิดฝั่ง โอเค สกัดตรงนี้ อ๋อสกัดท่าเดิมนะ <laughs> โอเคได้หิน อ๋อมันจะสกัดตรงนี้เองทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปขายได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนว่าขายได้เท่าไหร่
เฮ้ยได้เพชร
เออ ประตูพี่หลุดไปละข้างหนึ่ง
ไปอะไรพี่รับลม
<laughs> ประตูหลุดไปละข้างหนึ่ง
ทำไมเมืองนี้เขาไม่ทำให้แบบว่าเก็บเยอะๆเนาะ
อืม อาจจะเงินอาจจะราคาแพงก็ได้มั้ง ลองไปดูดูว่ามันเท่าไหร่ ว่าเราจะฟาร์มได้สักเท่าไหร่ เราต้องทำให้มันเต็มขนาดไหนวะวิน
อะไรเต็มพี่
เนี่ยไอ้กุกบาตเนี่ย
สี่สิบ
ไม่ให้เราไม่ไม่ให้เราไปแบบตรงสกัดอะจนกว่ามันจะเต็มหมดเลยเหรอ ทั้งเพชรทั้งอะไรอย่างเงี้ย
มันทำได้เรื่อยๆนะ
ทำได้เรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่มันไม่เหมือนพวกงานไอ้นั่นอะ
เย้แค่ อ๋อหรืออย่างงี้ก็แจ่มดิ แต่ต้องขี่รถเดินไปเดินขี่รถไปขี่รถมาใช่ไหม
ใช่
แต่มันก็ใกล้อยู่นะ มันก็ไม่ได้ไกล แต่แล้วแต่ดวงว่าจะได้ทองหรือเพชรไหม ได้เพชรแล้วเหรอ
ใช่ได้มาหนึ่งก้อน
โอ้โห สุดยอด ไม่จอดรถไปเผื่อพี่ออกเลยนะวิน
ก็ได้อัญมณีด้วยตอนกำลังขุดอะ
โอเค นี่ก็คือด้วยได้แหละหินอีกแล้ว <laughs> ได้ทองนะครับทุกคนนะ อ่า ได้หิน ได้ทอง
ไม่ได้อะไรเลย
พี่ได้ทองอ่ะ สำหรับนี่ก็ลองขุดเหมืองกันทุกคน อาจจะไว้ใช้ทำวุธนะภายภายภาคหน้านะทุกคนนะ ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นนะในการที่เราจะหาอะไรในการทำวุธ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเงินมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มอื่นกันต่อดีกว่านะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายกับน้องวินทุกคนนะฮะ เออ นี่น้องวินขับรถนะทุกคน รถจะพังแล้ว <laughs> โอเค นะทุกคนเราไปฟาร์มต่อนะฮะ ใครอยากดูพี่ต่อฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ดูในไลฟ์สดได้นะทุกคนนะ อืม บ๊ายบาย